ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีชาวโลก สวัสดีชาวแมว สวัสดีชาว
开玩笑。
<laughs> ชื่อกระต่ายและนี่คือ BUNNy ในคลิปนี้จะพาทุกคนเนี่ยเข้าครัวกันอีกแล้วนะ อีกแล้วนี่ครับว่าคำว่าอีกแล้วของกระต่ายเนี่ยก็คือ มันมีไปแล้วครั้งหนึ่งเนาะในคลิปของต่ายก็คือทำคลิปอะไรอะหุงข้าวหุงข้าวแบบที่ไม่ใช้หม้อหุงข้าวเออเราถือกล้องแบบเนี้ยกลัวทุกคนจะเวียนหัวเนาะ
好的。
เพราะงั้นอะเราจะไม่แบบ รีรอกันแล้วเอองั้นไปทำไข่เจียวไร้น้ำมันไม่ใส่น้ำมันไม่ใส่น้ำเปล่ากันเถอะจ้า ไป และนี่คือกระทะอันเดิมอันเก่าเพิ่มเติมคือความสวยจ้า คนนะสวยอะ <laughs> โอเคเรามาตอกไข่กันเถอะ เอาล่ะทุกคนทุกคนว่ามันโบ๊ะไหม ไม่จ้า ตอกแบบสวยๆค่ะ ไข่ไก่ภาษาจีนออกเสียงว่า จีตัน จีตัน ไข่ไก่ค่ะ จะตอกไข่ทั้งทีเนี่ย ก็ตอกให้มันหมดนะทุกคนเราต้องแบบ ยึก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 อะเข้าใจปะ <laughs> เขย่าเขย่าอะเออแบบเหมือนเหมือนเราสะเด็ดน้ำอะไรประมาณนั้นนี่คะ ก็เสียดายแหละรับบทนางเสียดาย <laughs> ตอกไข่เป็นที่เรียบร้อยแล้วเราก็เจียวตีไข่กันเลยนะคะ จริงๆมันไม่ได้มีอะไรพิเศษมากมายเลยนะคะแค่เป็นไข่เจียวที่ไม่ได้ใส่น้ำมันและน้ำเปล่านะคะ <laughs> ดูเพื่อความเพลิดเพลินนะคะแล้วก็อาจจะไปทำตามก็ได้นะ โอเคเรามาหยอดกันเถอะหยอดแบบเยอะๆเลยนะคะ เพื่อที่จะได้แบบ รสชาติแบบว่าชัดเจนอะไรอย่างนี้นะคะ พอเหยาะเสร็จแล้วเนี่ยหอม หอมจริงๆนะทุกคน <laughs> โอเค เรามาถึงขั้นตอนที่จะเจียวไข่กันแล้วนะ ทอดไข่ จะเรียกยังไงกันแน่เราก็งงกันไปหมดแล้วนะคะ นี่ทุกคน เราก็รับบทนางเสียดายเหมือนเดิมนะคะ กวาดให้หมดเก็บให้เรียบอืม ทาดา ได้แล้วจ้า หมายถึงได้ลงกระทะแล้วจ้าแต่ยังไม่เสร็จจ้าโอเคมาคนกันนะคะ เราก็ต้องคอยควบคุมอยู่ตลอดเวลาไม่ให้มันแบบว่าติดกระทะอะไรอย่างนี้ โดยเฉพาะกระทะที่ธรรมดากระทะที่ไม่ได้เคลือบเนี่ยอาจจะทำให้ติดกระทะได้ก็ต้องใช้ไฟที่แบบอ่อนมากๆเลยนะทุกคนแล้วก็นั่นแหละควบคุมมันไปเนาะ อันนี้คือเราแบบไม่ได้ถ่ายให้เห็นโดยตรงเพราะว่า เราลืมนะคะ <laughs> ลืมค่ะทุกคนค่ะไม่เป็นไรนะ และในที่สุดเราก็จะได้กินไข่เจียวไร้น้ำมันแล้วจ้า หอมเหลือเกินนะทุกคน ก็แนะนำนะคะให้ไปทำตามกันนะคะ ไข่เจียวไร้น้ำมัน ไข่เจียวไม่มีน้ำมัน ภาษาจีนเรียกว่า 无油鸡蛋饼无油鸡蛋饼ไข่เจียวไร้น้ำมันของเราก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็พร้อมรับประทานได้เลยนะคะกับข้าวสวย สุดท้ายนี้ถ้าใครเป็นทาสแมวก็อย่าลืมไปติดตาม TikTok ของ Bunny and Cat ด้วยนะ ถ้าชอบก็อย่าลืม like share subscribe ให้ช่องของ Bunny ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย